อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิกา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ย่างมาบ่ทันสิบ่ทันพอสิบนาทีขอศีลอีกนะ ผู้ใดเฮ็ดศีลเหี่ยอย่างนี้ ฮะ ฮะผู้ใดเฮ็ดศีลเหี่ย อืม ผมบ่เฮ็ดเหี่ยก็บ่ต้องเอาดอกบ่ต้องรับดอกกลับมาบ่หันนี่เอง นี่พิธีกรรมหยังต่อไปบ่อันนี้ ผู้ใดมาบ่ทันบ่หันยกมือขึ้นบ่ ผู้ใดมาบ่ทันบ่ทันได้รับศีลบ่หันนี่ สมาทานเองบ่ได้บ่ มันบ่แม่นธรรมเนียมบ่แม่นธรรมเนียมเฮาบ่เข้าใจซื่อๆนี่ มันเฮ็ดอิหยังเนี่ยพิธีการมันพร่ำเพรื่อมันพร่ำเพรื่อตัวใดมันสิพออันนี้ มันบ่พอหานาทีสิบนาทีย่างมาว่าหั่นแล้วมารับศีลอีก